โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์
ห่วยเอ้
ส่งลิงเหรอมึง
ย
เอาละไหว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 
เดี๋ยวผมเนียนเดี๋ยวผม ผมผมผมวิ่งขึ้นบนให้ลงล่างไปเลยสอง เอ้ยผมวิ่งลงล่างผมวิ่งลงล่าง
เออ
ชักไอ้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 ชัก
โอเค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 รู้เรื่อง ผมอยู่ล่างนะยาวเลย
อยู่ขวาบน
ผีเสียงมาล่างผีอะ ไม่ไม่หายละหายหายหายผมจะไปปั่นซ้าย
กูจะปั่นข้างบนนะ
เสียงมา เสียงมาซ้าย
ล็อกเครื่องป่ะไปซ้ายเหรอ
ไม่ล็อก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 
เฮ้ยเจอกู ขวาล่าง
เล่นอยู่ไหนอะ
ขวาล่างขวาล่าง
ล็อกเครื่องล็อกเครื่องนอนไม้ได้นะ ปั่นขวาล่างคิวเลย
ไล่ป่ะไล่ป่ะ
ไล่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 
คิว
อาจจะทิ้งด้วยดี
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทิ้งนี่
ยัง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 
สวย
เปพัง
สวยครับ
น่าจะลงแล้ว
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
อุ้ย sorry
ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นบนบนผมขึ้นบน
เอาใครเอาใคร
ไล่โฟร์ไล่โฟร์
ไล่ผมไล่ผม ไม่ได้ไม่ได้
พี่หาเครื่องใหม่เลยนะพี่เดี๋ยวผมซ้ำให้
ได้ได้ตรงตรงนั้นเยอะมากไหนพี่ขึ้นชั้นสามไปโทรมาปั่นไหน
เสาขาวเสาขาวเสาขาว
ขวาล่างสุดขวาล่างสุด
เดิน
อ่ากูขึ้นชั้นสามกูขึ้นชั้นสาม
เดินไป เดินไปบน
ไปบนเหรอหากูเหรอ
ไม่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 ไป
ตรงอยู่ตรงเครื่องอยู่ตรงเครื่อง
ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
เครื่องตรงที่โดนแขวนตรงตรงที่ล้มเมื่อกี้เยอะอยู่
รู้เรื่อง
อ่าเดี๋ยวผมซ้ำให้
ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้นบอกนะบอกหน่อย คนเล่นไหนอ่ะ
กูกลางแบบเลยพี่บอกยาก
เสียงอยู่
เอ้ยหลุดว่ะ หลุดหลุด ไม่หลุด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 
พี่ไล่บล็อกอยู่พี่ไล่บล็อกอยู่
น่าจะมาเออโอเคโอเคปั่นอยู่ซ้ายบนนะ
โอ้โหโทษว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้จะบล็อก
พี่เอกรอประตูขวาก็ได้พี่
เครื่องท้ายเครื่องท้ายเครื่อง
ได้ได้ได้
เสาขาวไปละ
อาจจะโนวันพี่
เสาขาว
ใช่ใช่ใช่
ต้องหา
ไปแล้วเสาขาวไปแล้ว
ใช่ใช่มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส
แยกก่อนแยกก่อน
เดี๋ยวเปิดตูขวาให้เดี๋ยวเปิดตูขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตูขวาให้เดี๋ยวเปิดตูขวาให้
หาโนวันก่อนหาโนวันก่อนหาโนวันก่อน โอเคโอเคโอเค
มันยังไม่โดนอ่ะมันยากอยู่อ่ะ
ไม่ต้องรีบนะ
กูอืม
โทมัสถ้าอย่างเงี้ยมึงเดินเข้ากับกันได้ป่ะกูเปิดประตูขวาให้กันนำหน้ามึงอ่ะมึงมีนี่อยู่แล้วอ่ะมึงให้กันนำหน้ามึงเลยเดินคู่กันเลยเดินคู่กัน
กำลังกำลังกำลัง
เฝ้าเลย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 
เลย
กันมายังกัน
เฝ้าเลย
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ลองลองลองดูก่อน ลองลองลองดูก่อนเอาอะให้ให้ให้กันนำเลยให้กันถ้ามีปุ๊บมึงก็
ใกล้แล้ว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 
กันเดินนำไป
จัดแล้วก็ นั่นแหละแล้วช่วย
ใช่
อ่ากูมากูมากูมา
นะช่วยนะแต่ต้องช่วยนะแต่ต้องช่วยนะ เออสวยแล้ว
ไม่มี กูจะไปขวาเลย
ได้ปะ
ขวาขวาขวาเปิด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 
สวยสวยสวย
กูอาชี
กูน่าจะลงแล้วเนี่ย
ให้
ไม่ไม่เอากู
ไม่สวยวิ่งไปกูบล็อกกูบล็อกกู
เอากูเอากูเอากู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 
ให้กันได้ให้กันได้ให้กันได้แค่นั้นแหละให้ให้
วิ่งไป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 
มึงมึงมึงเปิดสายได้โทมัสมึงเปิดสายได้ ท็อปเลย
ไม่ไม่ไม่ มึงวิ่งไปขวาได้ป่ะเดี๋ยวกูบล็อกพี่เอกวิ่งขวาเลยพี่
ขวากลาง
ไปไม่ได้
โอเคกูบล็อกพี่เอก พี่เอกอยู่ไหน
กูกูหิวได้กูหิวได้
กำลังมาเนี่ยมาหน้าประตูแล้ว
โอเคไปไปเปิดประตูกัน
ไม่เป็นไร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 โทมัสยังนี่อยู่
มันฮิวกูคนหนึ่งไม้อะ
หิวกันไหนอะตรงไหนอะสองคน
มึงให้กันให้กันลงคนเดียวพอให้กันลงคนเดียวพอคนอื่นไม่ต้องให้กันลงคนเดียว
เออเฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่เหลือร้องบนอ่ะให้กันลงคนเดียวให้กันลงมา
ไอ้สัตว์เมาตก ไอ้เหี้ยเมากูตก
<laughs> ได้ปะไอ้การมีหลุดใช่ปะ
ได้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 
ได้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 
การมีหลุดใช่ปะ
ได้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 
มีลุกมีมีหลุดมีลุก
วิ่งมาก่อนพี่เออ
ป่วยเมาตกเหี้ยแม่
เอาเอาพี่เอกต่อนะเอาเอาพี่เอกต่อนะ
โทมัส กูมาขวาโทมัส กูได้เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะกูเกือบถึงประตูอ่ะเออง่ายๆดีกว่ายังยังได้อยู่โฟสเกือบถึงประตูอ่ะ
ไปไปเลยพี่ กลับไปอุ้มไอ้การมั้งกลับไปอุ้มไอ้การมั้ง
ไปรอ อ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
โอเค
เออ
ให้กัน
โอเคโอเค
รอรอนี่กัน
รอกูรอกูรอกู
ไอ้โทมัสอยู่ไหน
ผมกำลังวิ่งไปรอมันรับให้กันส่ง
อ่ารอรับกันมาเดี๋ยวกูฮิวก่อนมัน
เออเออเออ มือมือไปเลยไปเลย
อ๋อตีกูไม่โดนด้วย
ไป
บอกได้บอกได้บอกได้หมด
ระวังเขาดักคอเขาดักเข้าไปในห้อง
เออพี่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 ดักพี่ดักพี่อยู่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 
เออให้ดักไปดิให้ดักไปเลย
สบายละ โอเค
สวัสดีครับ
โอ้ย
ห่วยเมาส์ตกเย็ดแม่
เอ้ย
เหี้ย
เฮียลืมเปิดอย่าลืมเปิดภาพนะไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรจบแล้วจบแล้วจบแล้วไม่เป็นไร
มา โอ้ เนี่ย
เผื่อสับเผื่อสับ
กูกดออกมาเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
<laughs> จะมีแถม
เหี้ย
ไม่มีแต่หลักว่ะ
ไหมยังไม่รู้เอ้ยเฮียด่านหลักว่ะโอ้แล้วด่านนี้ที่ขอให้มีไม้นะเมื่อวานอย่างเฮียเลยนะขวากลางเนินนะแต่ข้างๆแมทเทพแมทเทพขวาสองสองแมทเลยปะ
เฮ้ย สวย เฮ้ยแม่เทพ แม่เทพขวาบน
ปั่นละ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 สายบน
สองเลย
ขออนุญาตเราปิดเปิดก่อน
ล็อกนะล็อกขวาบน
เออปั่นสายบนละ ดูตัวให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่ล็อกออล็อก
ไม่เวสเกอร์ก็เนเม
รู้เรื่อง
ถ้าเวทเกอร์พังเลยนะกูบอกก่อน
เนเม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 
ไอ้บึ้กไอ้บึ้กไอ้บึ้ก
อยู่บ้านใหญ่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 เอา
เออ
โอเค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 
บ้านใหญ่ให้ เดี๋ยวยังไงเขาต้องทืบประตูก่อนอะ
ยังไงผมวิ่งมาปัดล่างก่อนแค่นั้นน่ะ
เจอใครบ้างเจอใครบ้าง
ไม่เจอเจอพี่อะแต่ไม่รู้เอาไหม
กูวิ่งสวนมาเลยกูวิ่งสวนมาปัดล่างเลย
โอเคโอเคโอเค
ทืบประตูบ้านใหญ่ทืบประตูบ้านใหญ่ทืบประตูบ้านใหญ่
ปั่นสายบน
ผมลงมาปั่นบ้านเล็กนะ
ไปซ้าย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 
ยาว
กูมีไฟฉายดิซอมบี้น้องใจเย็น
บ้านเล็กล็อก
ฝั่งกลางแมปอะ
กูแหกทุกกฎเกณฑ์อะใส่ไฟฉายอะ
ทิ้งว่ะทิ้งว่ะไปกลางแมป กลางแมปนะผมกลับไปปั่นสายบนต่อ เตไปสองแผ่นซ้ายบนขวาบน
เจออยู่ขวากลาง ไปหากันนั้นอะ
มาล่างมาล่าง
เจอโทมัสปะ
กูวิ่งออกให้กูวิ่งออกให้ระวังทึบออร่ากัน
เออ เออกูมีสปินกูมีสปินเอาพี่เอกมั้งเอาพี่เอกมั้ง
ไม่เอากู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 
ให้มาให้มาเดี๋ยวดึงขึ้นขวา เฮ้ยไอ้เหี้ยแย่แล้วไอ้สัตว์หลุดหลุดลง
ซ้ายบนปั่นอยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาโอ้ต้องเอาไปขวาว่ะ
ไปเอาเครื่องกลางแมปออกก่อนอะ
ปั่นยาว
สบายละ
เหี้ยน่าจะโดนหนวดทีนึงว่ะ
ๆพอเลยไม่เป็นไร เดดล็อก
ไม่โดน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 ตีตีไม่หนวดไม่หนวดไม่หนวด
เดดล็อกเดดล็อกเดดล็อก เดดล็อกเดดล็อก
ลูกไหนพี่
อยู่ขวาบนเลยครับ
โอเค
ปั่นสายกลางต่อซ้ายบนเดดล็อกอยู่
อืม
โทหน่อยวะ
ทุบไปก่อนครับ มากลางแมปนะ ลากออกอุ้ยเฮียไอ้แพลว
เลี้ยวเลี้ยวกูก็ออกเครื่องไว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ผมลากมาสายกลาง
โอเคโอเควิ่งออกแล้ว
ไอ้กันซ้ำได้โยกูโยกู
เออกูซ้ำกูซ้ำ
โยกูโยกูยาวๆเลยแอล
ไปไปแล้วนะขวากลางอะ
ที แอล ที แอลทีหมีน้อยกลับกลับเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดด
ทิ้งนะทิ้ง
ไอ้เหี้ยมันตกมาหาเขานะไอ้สัตว์
ไปหาเขา แต่ผมก็
ไอ้
อย่างเหี้ยเลย
ล็อกหลบได้อยู่ผมก็
เหี้ย
อย่างเหี้ยเลยสัตว์เต็มสองลูกกระ
ล็อกหลบได้อยู่
ปั่น
ตาไอ้เหี้ย
เอาผมก็ล็อกหลบ
ซ้ายบนมีไม้แผ่นหนึ่งโท
ผมก็หลอกโดด
แต่แมททึบใช้ไปแล้ว แมททึบใช้ไปแล้วโท
อยู่กับกูซ้ายบน
เออ
กลับแล้ว
มึงไปปั่นซ้ายบนเลยโท
ไปไหนอะ
ได้ครับน้องชาย
ไปขวาไปขวา
ซ้ายบนน่าจะโดนล็อกไอ้เหมือนเดิมปะ
ซ้ายบนล็อก
โอเคโอเคโอเค
เออ
ลากขวากลางนะเขาเดินมาขวาบนสุดไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูมาปั่นมาเล็กละ ขวากลางไม้นอนนะ
เขาไม่เอาเขากลับไปกลางแมป
รู้เรื่อง
เอาดีๆ ไปอยู่กูอะ
ผมปั่นมาเล็กละ
หามึง
ไอ้เหี้ยซอมบี้สัตว์
บอลโล่ทำไม
เล่นไหนได้อะ
เออเล่นเลยเออมึงเล่นไปเถอะ
มาเหอะมึงวิ่งเหอะ
มึงมีแทงนี่
เก้าเก้าขวาบนสุดเก้าเก้าขวาบนสุด
กูวิ่งไปขวากลางกูวิ่งไปขวากลาง
เออขวากลางไม้นอน
อะไรน้องมันมีบอลโล่น้องใจเย็น
โทมัสมาขวาบนสุดได้นะ มันมีแมทเทพแต่หมายไม่มีนะกูกูช่วยกูช่วยมึงได้จังหวะหนึ่งอ่ะเออพี่มึงเห็นมึงเห็นใช่ปะไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ทิ้งแล้วมั้งเนี่ย
มาเขาว่าเขามาขวาบนเขามาขวาบนในโทมัสไปเลยไปเลยไปเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เขาติดได้ติดเออล็อกเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาทื่อไปได้ โทมัสมานะ
เออให้มาดิพี่เออเข้าหัวก่อน
<laughs>
เข้าหัวก่อนเข้าหัวก่อน
สายบนบายสายบน สายบนประมาณสี่สิบได้
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
ขวาบนเก้าเก้าแล้ว
ติดอย่าเพิ่งติด
โอเค
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
เรื่อง
งั้นผมหาประตูรอนะ
ผมรอประตูซ้ายล่างเลย
เขากลับเขากลับไปขวาบนเขากลับไปโซนขวาบนแล้ว
เออ
โอเค
อ่ากูตั้งซ้าย
ไปฮิวโทก่อนไปฮิวโทก่อน
ซ้ายกลางให้ซ้ายบนต่อ
ติดเลยถ้าติดได้
ไอโทอยู่ไหน
สไตล์ขอบแมปเหรอคะใช่ครับ
ไอโทอยู่ไหน
ถือว่าเลคาพี่
มาบ้านเล็กเลยโทมัสมาบ้านเล็ก
ไล่ผมขวากลางให้สุด มาใช้ไปแล้วด้วย
การปั่นไหน
ซ้ายบนพี่
โทมัสวิ่งขวาบนได้นะ
ผมมาพี่ขวาบน ผมเล่นมันใหญ่
เมียดีอะพี่โฟร์อะ
เออขอมองขอมองไปวะ
วิ่งติดอีกแล้วอีสจอก
ไปเครื่อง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  ตีซอมบี้
วันนี้กินหญ้ายังไอโกไอโทพี่เกสอย่าแหลมเกสเกสอย่าแหลมเกสอยู่บนกลาง กูล่อกูล่อดึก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 อยู่ โยโกโยโกโยโก
ปิดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเมื่อวาน
ซ้ายล่างบานหนึ่งอะ
เมื่อวานสิบนาทีก็
ซ้ายล่างขวากลาง ขวาบน
เต็มแล้วครับสมัครร้อยคน
แตก
เดี๋ยวเปิดสายล่างฮะ เปิดสายล่าง
เปิดเลย
สบาย
ได้ปะพี่พี่
ออกได้ไหมพี่เอก
กำลังวิ่งไปอ่ะขวาเอ้ยซ้ายอ่ะ
ซ้ายล่างซ้ายล่าง ซ้ายซ้าย
โทมัสไปรอดีกว่ามีปะ
กูยอมโดนหนวดแล้ววิ่งยาวเลย อีแพลวกูขอสักตัวแต่ตอนเนี้ยมาดิใครก็ได้ใกล้ๆกูหน่อยไม่มีสักตัว
ลืมล่ำเลยพี่หน้าประตู
มีมีมี
หน้าประตูเหรอ
โอ้ยเหี้ยเกือบ
กดออกเลยแค่นั้น
ออกเลยแค่นั้น บ้านเล็ก
บ้านเล็ก
เกิดซ้ายล่าง
คอมโบแมทเทพ
ไปล่าง
น็อก
โอ้โห
ซ้ายกลางเนิน ไปเล่นอยู่บนกลาง เออเข้ามาใหญ่ทางขวาบนมั้ง
รู้เรื่อง ไปเจอกูขวาล่าง
เออ
ลากเข้าบ้านเล็กเลย
เออ
เจ็ดแม
เอากูบ้านเล็กเอากูบ้านเล็กเอากูบ้านเล็ก
่
กูวิ่งมาปั่นบนละ
ไม่เอากู
กูโดดเลย
พี่เอกเหรอมันอย่าล็อกปะวะ
ขวาล่างมีเครื่องป่ะดูให้หน่อยเดี๋ยว ไม่เห็นอ่ะ
แล้วกูงกไม้
กูปั่นมันใหญ่กูปั่นมันใหญ่ไม่เห็นขวาล่างเหมือนกัน
เออไปจุ่มดิโทมัสปัญญา
เออกูไปอยู่
โยกูโยกูโยกู
ติดสัตว์
ไม่เอานะไม่เอานะ
มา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 
ไม่ไล่ไม่ไล่
ไม่เอา
กูไล่เลยไอ้สัตว์แค่นั้น
กูปั่นอยู่บนกลางอ่ะ อยู่ข้างบ้านใหญ่หน่อยอ่ะ
โทน่า โทน่าจะโดนทีหนึ่ง
เล่นหนืดเล่นหนืดเล่นหนืด
จะ
โอเคโอเค
จะมาแล้วบอกจะมาแล้วบอก
ไม่มาไม่มาลงสายล่าง
โอเคโอเคโอเค
กูพับเลยนะพี่พี่
กูบล็อกได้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 ไม่ต้องพับ โดด
ไม่มีคำว่าพับหรอกขอให้พี่บอกไอ้ขอบคุณคนรถใหม่ครับ เอาพี่เอกเลยเอามึงพี่เอามึงพี่
ไล่มึงปะ ฮะ เอาเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ โทมัสกูนอนไม้โทมัส
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
รอบมันสั้นไหนไงก็โดน
ล่างกองป่ะพี่โฟร์เห็นป่ะหรือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
เขียนโทรปะไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อุ้มอุ้ม
สวย สวย
ไม่มีเขาว่าพลาดพี่เอกจับไว้พี่ เอากูเอากูเอากู
เออเออ
สวยนะกูบอกมึงก่อน
ผมลงมาปั่นขวาล่าง
ไอ้อดัมคิวไหนวะรอดูเลย
มีที่เล่นอยู่ใช่ไหม
มีเอายาวเลยตรงนั้นน่ะยังไม่ได้เล่นไม้เลย
ใช่เหรอ
ไม่ไล่ว่ะ ไม่ไล่ไม่ไล่
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ยังไม่ได้เล่นไม้อะปั่นล่างให้
กูลากขึ้นบนเลย
เออ
ไม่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 ไล่
บนน่าจะเหลือ
ไล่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 
สองเครื่องมั้ง
จะตามบ้านใหญ่ฮะ
ไม่มาหากูล่างคนได้นะ
เออเดี๋ยวไป ให้มันก่อน
อาจจะทิ้งนะ ทิ้งไปละ
ไปไหนไปไหน
ไปขวากลางขวากลาง
เจอกูขวาล่างเจอขวาล่างเดี๋ยวกูขึ้นขวาบนให้มึงไปซ้ำให้หน่อยขวาล่างขวาล่างขวาล่างซ้ำขวาล่างให้หน่อย กูวิ่งเข้ามันเลยนะเอ้ยไม่ใช่เข้ามันใหญ่นะ
เอามามามาเข้ามาเข้ามา
<laughs>
ไปทางไปทางโฟนนะ
ต้องลาก ลงล่างกลางอ่ะ เออ ผมมาแมททึบอ่ะได้ไหมยัง
เออเอออย่างอย่าง
ยังยังยังไม่เล่นเลย
ยัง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 
อ้วนน้อยได้อ้วนน้อยอ่ะ
ครบอะ
ทื่อไม้ไวทื่อไม้ไวพี่บอกได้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 
ขึ้นไหมว่า เออ ได้ไหมผมเข้าหน้าต่าง
โดนเลยน้องโดนเลยโดนเลยโดนเลย
กูไปซ้ายล่างนะโทมัส เอาพี่เอกเอาพี่เอก
เขย่าขวด
มาเจอเจอกูหน่อยเจอกูบ้านเล็กหน่อย
ตาม เออจะไป
ตามพี่เอกตามพี่เอก
เดี๋ยวลากเข้ามาเล่นบ้านใหญ่เหมือนเดิมอ่ะ
ไอการไฟล่างหน่อยดิน้อง
เออกูมาแล้ว หลังบ้านเล็กอะ
ไล่พี่เอกยาว
เอามึงยิงมึงไป
ซ้ายล่างเหลือเครื่องหนึ่งอะ
ดูฮิวสอง
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
ผมมีตัวเองอะพี่โฟร์ตั้งเลยซ้ายล่าง
ไอโทรจะไปซับปะ
เออจะไป พี่เอกอยู่ไหนพี่
บ้านอยู่ซ้ายบนเลย โอ้ยเหี้ยหนืด ไอ้ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ลงมา ไม่ไล่ไม่ไล่
ไล่ไล่ไล่ทงอยู่
บ้านใหญ่
เออเออ
โอ้ยแม่ช็อตนี้หนืดเฉย
วิ่งตามมา วิ่งตามมาวิ่งตามมา
สวย
เดดเบสโทมัส
รอ
ตามอยู่
ทันอยู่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 ไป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  โอ้ยเฮียแล้วกูเสือกไป
หนืดมันหนืดนะ
ไม่มีนะเซฟเบสเออ
เอ้ยขอไปบล็อกก่อนได้ปะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมบล็อกให้ฉีกพี่เอกตรงนั้นเดี๋ยวให้ฉีกไปบ้านฟ้าเลยพี่บล็อกให้ทีนึง มาละมาละผมมาละโอเคไปเร็ว
แล้วก็โนวันนะเลี้ยวเอาไอ้กันนะเว้ยตรงนั้น
อืม เอ้ยมึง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 โดนตีก่อนดิพี่โทษ อุยสปินหนีไอ้สัตว์
ไป แค่นั้น
โนวันแน่ทำแม่
ได้พี่
มาขวา
โนวัน
เอาไม่เอากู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 
มาขวามาขวามาขวาเอาพี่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 เอาขวาลากขวายาวๆเลย แอล ที อ่ะ
สายบนกลาง
เดี๋ยวเปิดขวาบนให้ ไม่รู้ว่าลงมาหรือเปล่าวะ ลงมา
ไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อ่ามองไม่เห็น
สายบน
ขวาเปิดได้ใช่ปะ
ได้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 
ถ้าเดี๋ยวกำลังเปิด
เดี๋ยวกูวางวางกระเป๋าให้กูวางกระเป๋าให้ตรงนั้น หน้าประตูปะ
สมัติปล่อยเลยประตูนู้นไม่ต้องเปิดปล่อยปล่อยปล่อยเออฮิวแล้วมานี่เลย
ใกล้ กูจะสุดเลย เข้ามาตีนะ เสร็จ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 เขาไม่มา
กูไม่ได้รอนะ
เออ เขาไม่กล้าลงมาหรอก
อืม เออ
รอเดี๋ยวจบนะ
ไอ้กัน
ไปแล้วไป
ไม่มาว่ะ
เออเปิดเลย
หาฝนแล้วเขาเปิดให้เขาเปิดให้เขาเปิดให้
บอกว่าเปิดเลยวัดใจ โอ้ช็อตเมื่อกี้ถ้าช่วยนะ มามามา
บอลโล่อ่ะปล่อยพี่เอก ไอเอิร์ธสวัสดีน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ พอวรมาน
สวยมันต้องอย่างนี้ดีกว่า
ผ่านทรมานเกิดร่างกลางโอ้รู้
อ้วก อ้วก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 
เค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 
เรื่องรู้เรื่อง
อ้วกเลยว่
เค
ไม่ล็อกแล้วเนี่ย
า
อืม
ล็อกเครื่องล่างล่างกลาง
ล็อกล็อกล็อก
ล็อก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 
เคเคเค
ขวาล่างล็อกปะ
แอบก่อนปะแอบก่อนก็ได้นะ
แอบแอบได้แอบได้แอบได้
แอบแอบเล่นช้าเลยเล่นช้าเลยไม่ต้อง
เออแอบก่อน
อยู่ละกลางแมปลงไปล่างลงไปล่างลงไปล่าง
เดินใช่ใช่ลงมาล่างลงมาล่าง
ลองแมงมุมนะ
ไม่มาอ้วกใส่เครื่องตรงกลางหน้าบ้านฟ้า
แอบเลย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 ชิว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 
เออรอล็อกเครื่องหมดก็ได้
โอเค ไม่เห็นไม่เห็น
แอบเลยแอบเลย
<laughs>
ชิวชิวชิว
<laughs> กูก็ว่าพี่เอกหายไปไหนวะเมื่อกี้เห็นแบบ
ไม่เจอใครใช่ป่ะ
ไม่เจอพี่
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
รอเลย จะได้ไม่ต้องเสียไม้
ระวังอีกาขึ้นนะ
มันมาแถวบ้านฟ้าว่ะ
ผมรอปั่นขวาบนเลย
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างฮิลเลอร์แมทเทพ
อ่าอ่าอ่าอยู่มาเทพอยู่มาเทพ
เอ้ยเฮียบ้านใหญ่ไม่ได้อ้วกว่ะ
หลังแมทเทพนะอยู่หลังแมทเทพ
โอ้ยน่าปั่นจัดช็อตนี้
ไปไหนไม่รู้น่าจะไปหน้าแมทเทพแล้วมั้ง
รอเลยรอรอเครื่องอ่ะ
อ่า เจอใครบอกนะไป
ไปกลางแมปมั้งเจเลอร์ มองมาบ้านเล็กเหมือนจะลงไปล่างกลาง วนกลับไปบน
ไม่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 ไปสายกลางสายกลางไปสายกลาง
อยู่กลางแมปอะ
ตอนนี้บ้านใหญ่ปั่นได้อะ
ขึ้นบนไปละ
คือไอ้ล็อกเครื่องหมดแล้วบอก
เออขึ้นบนไปละ
เออ
ใช่ครับเรื่องกิจกรรมเคลียร์เป็น
กูแอบอยู่ขวาแมป
น่าเหลือประมาณสามสิบ
อยู่ซ้าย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 
รู้เรื่องพี่
อยู่แถวแถวซ้ายกลางอ่ะ
มาอ้วบ้านใหญ่ อ้วบ้านใหญ่ไว้
เออ
หมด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 เข้าขวาล่างละ
ร่างกลางปั่นได้เออ
บนกลางซ้ายบนขวาบนพี่
เสียงมาขวา
สาม สามเครื่องบน
ไม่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 มาไม่มา เสียงเหมือนจะมาขวานะ
อยู่บ้านเล็ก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 
อยู่กูแวนเทพขวา
โอเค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 โอ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเครื่องซ้ายให้เข้าเครื่องซ้ายให้
เคโอเคโอเคกูฉีกให้กูฉีกให้
โอเค
ซ้าย แอล ที ซ้ายล่างซ้ายล่าง แอล ที ซ้ายล่างสุดเป็นแมททึบ ซ้ายอย่ามานะเว้ยไม้ไม่มีนะเป็นเนิน แอล ที แล้วก็แมททึบซ้ายล่างสุดแค่นั้นเอง
เสียนะแมทเทพอะเสีย
เล่นเลย
เก็บไปเลยแล้วก็
เออมึงเล่นบ้านเล็กไปเถอะ
มานา
พี่เอาปั่นหน่อยนะพี่
ซ้ายล่าง ซ้ายล่างไม่ใช่ล่างสุดนะล่างกับล่างออกมาจะเยื้องซ้ายกลางหน่อย
ซ้ายบน
ไปซ้ายกลางหน่อยเครื่องตัวบ้านฟ้าจะโดนโซนนะมันมีล่างกลางขวาล่างข้างบ้านฟ้าแล้วก็หน้าบ้านฟ้าสามเครื่องข้างบนแบบสามเหลี่ยมอ่ะ
อืมอืมอืม
โทมัสอ้วกแดงแจ้งนะจะเสร็จแล้วนะ
โทมัสถ้าไปซ้ายล่างได้ไปเลยนะตอนเนี้ย
ไปได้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 
พวกแดงปะดูให้หน่อย
ไม่แดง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 
โอเค
มึงแอบกันมึงแอบกันเดี๋ยวกูเอง
กูตันตู้ได้ไหมทึบอ่ะเพราะตรงนั้นมันมันเป็น แอล ที นะ
อ่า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 แม่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เออ
อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนวะ
มีบ้านใหญ่กับขวาบนอะ
ล่างกลางหน้าบ้านฟ้าอ๋อโอเคมึงปั่นบ้านใหญ่ไปเลย
โทมัส
กูปั่นขวาล่างให้
เฮีย
งั้นเบรกรอช่วยนะพี่
ได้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 
ไม่น่าวัดใจวิ่งหนีเลยป่วยถ้ากูเล่นบ้านเล็กยาวๆเลยเนี่ย อ่า แอล ที เอส แขวนนะ
ทำไมบ้านเล็กมันโซนวะ
เออไม่เป็นไร ดับบูนดับบูนดับ
ปล่อยเฟสไหลเลย
ไปหามึงนะกัน
แล้วกูเอาไว้
เออกูมีสปินอะ
จะ
เครื่องไม่โซนแล้วนี่ใช่ไหมพี่
มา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  เหลือเหลือบ้านเล็กโซนบ้านเล็ก
โตนอยู่นิดหนึ่งโตน
อ๋ออ๋อ
สามเครื่อง
อยู่นิดเล็กๆ
ขวาบน
การปั่นเครื่องไหน
อ๋อขวาบนหมดแล้ว
ร่างกลางมีอะไรให้
ไว้เมื่อกี้
นี่หว่า
เล่นปะ
ไม่มีไม่มีเลยต้องลากบนต้องลากขึ้นบนอย่างเดียวกันไม่ไปหาโทมัสแล้วโทมัสลากขึ้นบนเลยไม่วะ
ปั่นขวาล่างพี่ มันต้องเล่นเครื่องล่างกลางไอ้ตรงทุ่งอะ
อ่างั้นเล่นเดี๋ยวพี่พี่มาปั่นแมทเทพแล้วพี่มาปั่นแมทเทพ
กับขวาล่างอะ
แมทเทพที่ปัดกันปั่นไว้เอ้ย
ผมมีสปินให้
มา
ได้ได้ได้ ไม่ออกแล้ว
กลัวให้เครื่องทุ่งอ่ะ
เขาจะโซนสาม ยังไงเขาก็จะโซนสามครึ่งเนี้ย ยังไงก็
เออ
กลัวให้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 
โซน
เออเออมึงมึงเอาร่างกลางอะ
มาล้างบนได้นะ พัฒนา
เฮ้ยไล่กูยาวนะไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแมงมุมหมอ กูไม่ลงกูไม่ลงแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาล้างอ้วก
อ่ะเขามาขวาล่างนะเขามาขวาล่างเขามาขวาล่าง
ได้ได้
ล้างอ้วกขวาบนแล้วกัน ว่าแมงมุมนะเนี่ย
ผมลงไปเล่น ไอ้โทรไปหามึง
หากูกัน
ไปหามึงแล้วบอกโอเคโอเคโอเคกูเข้ากูเข้า
หากูมากูมากู
กูเล่นเหมือนกันนะ
กูมีสิทธิ์จะล่วงอ่ะน่ะ
โอ้ไปซ้ำแบทแบทถูไม่ทันวะ
ร่วง
มีเสาขาวป่ะเมื่อกี้เหมือนไม่มีป่ะ
เมื่อกี้น่าจะไม่ใช่ มันหาเสาอะมีสิทธิ์แล้วเนี่ย
แขวนไหนโท
แขวนตรงเครื่องร่างกลางเลยแขวนละแขวนละ
เดี๋ยวกูช่วยไปเดี๋ยวกูช่วยไปเดี๋ยวกูช่วยไป
ไม่ใช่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 
ป๊อปป๊อปเครื่องกูป๊อปเครื่องกู
อ่ะสวยละงั้น
สวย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 
ไปหามึงกันเดี๋ยวกูจะวิ่งไปล้างกลางแบบ
เออ
โทมัสมึงวิ่งขึ้นบนนะแล้วให้โฟร์ซ้ำเครื่องนั้นไปเลยให้โฟร์ปั่นเครื่องนั้นมาหากันละ
ทึบใช้ไปยังทึบอะ
ใช้ไปแล้วไม้นอนไม้นอน
โอเค
คือกูจะไม่ให้เจอกูอ่ะ
เอากูเอากูขวาบนเอากูเอากูเอากูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลงไปล่างลงไปล่างไปบ้านเล็ก
มึงสวน มึงสวนกลับมามึงสวนกลับมา
การเข้าเครื่องได้เดี๋ยวพี่บอกให้เอ้ยไม่ไม่ไม่กลับไปหากันกลับไปหากันกลับไปหากัน
เออ ได้ได้ได้
กูปั่นยาวกูปั่นยาวกูปั่นยาว
เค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 
โฟร์โฟร์โฟร์ได้ยาวๆเลยตรงนั้นอ่ะ ถ้ากลับขึ้นไปหาโฟร์คือวิ่งล่างซ้ายสุดแค่นั้นเองไม่เอา
เอาผมเอ้ยกลับไป
ดูเรื่อง
ไม่เอาไม่เอากลับไปโฟร์วิ่งก่อน
กลับไป
ไอ้กูล้างนะ
ได้ออกออกเครื่องก่อนออกเครื่องก่อน
ไม่ได้มานะไม่ได้มาไม่ได้มา
เอากูเอากูเอากูบน
เดินมา เดินมาเดินมาหาโทมัสเหรอ
เอากูบนเอากูบนสุดเลย
เออ
เอากูจริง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 
ระวังอ้วกแดงนะระวังอ้วกแดงนะระวังอ้วกแดงนะ
โทมัสกูอยู่รอบบ้านเมื่อกี้รอบรอบโดมเมื่อกี้ตู้อ่ะ
เออเออรอบนอกนะ
อ่ารอบนอกรอบนอกเมื่อกี้ที่มึงวิ่งผ่านสองตู้อ่ะให้สองคนผ่านเสร็จ ระวังโนวันนะ คือมึงต้องเจอมึงต้องเจอกูอ่ะเออมึงต้องมึงต้องมาให้กูตันให้ได้อ่ะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปติดได้ติดเลยนะ
ได้ได้ได้ หาประตูเลยขวากลางบ้านหนึ่ง
ถึงคิวคนรู้จักยังยังเลยเกต
ไปขวาไอ้โทมัสมันอยู่ไหน
เอากูเอากูเอากูไม้หมู
อ่ะ
โอเคโอเคโอเคเปิดขวากลางให้เปิดขวากลางให้
กูบอกว่าใจนะ ไม่รู้นะวันหรือเปล่าเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนมึงเล่นไปก่อน
เออบล็อกเลย
กูรอบล็อกจังหวะมึงพลาด ส่งนี้น่าจะไม่มีนะ
ใช่เดินไม่ไหว
ขวากลางเก้าสิบเปอร์
อ๋อพี่เอกรอใช่ไหมงั้นผมไปเปิดอีกประตูนะ
ใช่ นี่เลยออกนี่เลยเอาเอามันออกนี่เลย
มันจะดักว่ามันจะดักยังไงก็ไม่ให้ไปอ่ะแบบ
เดี๋ยวไอ้โทมัสเดี๋ยวกูดักตันให้รูดให้โทมัสไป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 รูดให้รูดให้รูดให้ไปเลยวิ่งอ่ะรีบวิ่งเลยวิ่งยาวเลย
ยืนไม่ได้เลย
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
สวย สวยสวยสวย
สวยเว้ย
เกือบหลับไอโท
ไม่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 เกือบไม่เกือบ ไม่มีคำว่าเกือบ